ขออนุญาตครับ
ขอใหม่ ขอใหม่อีกครั้ง อีกครั้ง เข้ามา
นี่ครับเรซูเม่ของผม
ไหนคุณแนะนำตัวสิ
ผมชื่อนายวงศกรชูชีวไพศาลปีนี้อายุ สามสิบห้า ปี เรียนจบมัธยมปลาย ว่างงานมาหนึ่งปีแล้วครับ
คุณเรียนจบแค่มัธยมปลาย แถมยังว่างงานมาอีกหนึ่งปี และเคยเป็นเจ้าของกิจการแต่ต้องปิดตัวลง คุณคิดว่าบริษัทผมอะจะจ้างคุณเข้ามาทำงานไหม
อ้าวนี่มันคุณท็อปท่านประธานบริษัทเก่านี่นา
นี่ครับเรซูเม่ของผม
อุ๊ยโทษทีว่ะพอดีมันหลุดมือ
นี่ครับ
คุณคิดไงอ่ะมาสมัครงานครับท่านประธาน คุณไม่อายบ้างเหรอ
ไม่อายครับ เพราะผมเชื่อว่าถ้าผมไม่ยอมแพ้สักวันหนึ่งผมต้องลุกขึ้นมาใหม่ได้แน่นอน
แต่คุณคงไม่ได้ลุกขึ้นเพราะบริษัทผมแน่ๆ คุณลองคิดดูสิเรียนจบก็ไม่สูง บริษัทก็เพิ่งจะล้มละลาย ถ้าให้ผมรับคุณเข้าทำงานผมเกรงว่าบริษัทผมจะเจ๊งเหมือนคุณนะสิ ผมว่าคุณไปหาบริษัทอื่นทำดีกว่าผมไม่รับคุณ เชิญคุณออกไปได้แล้วครับท่านประธาน อ้อผมไม่ส่งนะครับ
ขอบคุณครับ
เอาไป
ขอบคุณครับ
กลับมาก่อน คุณคงไปมาหลายบริษัท และก็ไม่มีบริษัทไหนรับคุณเข้าทำงาน เพราะคุณอายุมากแล้ว เกรงว่าคุณจะไม่มีประสิทธิภาพในการทำงาน และคุณจบแค่มัธยมปลาย ไม่มีความสามารถที่มากพอ คุณยังมีลูกอีกสองคน ภาระครอบครัวคุณหนักเกินไป ผมเกรงว่าคุณจะมองผลตอบแทนมากกว่าการปฏิบัติหน้าที่ และคุณยังเคยเป็นเจ้าคนนายคน ผมยิ่งกลัวว่าคุณจะรับกับตำแหน่งเล็กๆไม่ได้ ที่จริง ผมก็เคยได้ยินชื่อเสียงคุณมาบ้าง คุณเคยทำธุรกิจมา และล้มมาหลายครั้ง แต่คุณก็ลุกขึ้นมาสู้อย่างกล้าหาญ และไม่เคยอายที่จะเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง การกระทำของคุณเมื่อกี้ ได้ขจัดข้อสงสัยในตัวคุณไปหมดแล้ว
ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ
ผมได้เริ่มทดสอบคุณตั้งแต่คุณก้าวเท้าเข้ามาในห้องนี้ อันดับแรกผมให้คุณเคาะประตูหลายครั้ง เพราะผมต้องการดูความอดทนของคุณ สอง การวางตัว เพราะถ้าคุณวางตัวเป็นประธาน คุณจะไม่ยอมก้มลงเก็บเก้าอี้ คุณคงเดินออกจากห้องตั้งแต่ตอนนั้น แต่คุณไม่ได้ทำอย่างนั้น คุณรับฟังและทำตามที่ผมบอก ต่อมา ผมได้ทำการทดสอบด้วยการฉีกใบสมัครของคุณ แต่คุณก็ก้มลงไปเก็บขึ้นมา สิ่งที่เหนือความคาดหมายของผมคือ คุณหันกลับมาขอบคุณผมอย่างสุภาพ หลังจากที่ผมทำไปขนาดนั้น คุณก็ไม่ได้แสดงท่าทีโกรธ หรือไม่พอใจ การกระทำของคุณทำให้ผมประทับใจอย่างมาก นั่นจึงทำให้ผมมั่นใจ ที่จะจ้างคุณเข้ามาทำงานในบริษัท
ขอบคุณครับที่จ้างผมเข้าทำงาน
ตอนนั้นที่คุณเสียบริษัทไปเพราะคุณเชื่อใจคนอื่นมาก นั่นจึงเป็นจุดอ่อนที่คุณต้องปรับในการเริ่มต้นใหม่ การเชื่อใจคนอื่นน่ะเชื่อได้ แต่ไม่ใช่ทั้งหมดที่มี ขอให้คุณน่ะจำประสบการณ์ครั้งนี้ ไว้เป็นบทเรียน
ขอบคุณอีกครั้งนะครับที่ช่วยเตือนสติผม
ถึงคุณจะเคยล้มมา แต่ผมก็เคารพในความกล้าหาญของคุณที่จะเริ่มใหม่อีกครั้ง พรุ่งนี้มาเริ่มงานได้เลยนะ
ขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณมากมากเลยนะครับ
คุณไม่ต้องขอบคุณผมหรอก เพราะคุณค่า และศักดิ์ศรีของตัวเรา มาจากการกระทำของตัวเราเอง ยินดีได้ร่วมงานกัน
ถ้าชอบคลิปของเรา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ